สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน จากเมื่อคลิปก่อนๆนะครับก็ได้นำเสนอ ยอดนักชกกัมพูชา ได้ทะเลาะวิวาทกับคนขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์บนท้องถนน จนเป็นข่าวโด่งดังที่ประเทศกัมพูชามาแล้ว และนักชกท่านนั้นก็คือวังน้อยนะครับนะซึ่งก็เชื่อว่ามีหลายท่านยังไม่เคยรับชมนะครับ ก็จะย้อนภาพมาให้ท่านได้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กัมพูชานะครับ ดูบิ๊กไบค์คันนี้สิครับท่าน ดูท่าทางก็เหมือนกับนักก่อกวนทั่วไปนะครับนะที่ชอบขี่ส่ายไปมาตามท้องถนน เป็นบ้านเราก็คือพวกเด็กแว้นนะครับ ที่สร้างความหายนะให้กับคนอื่นบนท้องถนน และเมื่อเขาโดนบีบแตรนะครับนะ คนที่บีบแตรนี่ก็คือเจ้าของรถคันนี้นะครับ ที่ติดกล้องเนี่ยบิ๊กไบค์คันนั้นก็เกิดความไม่พอใจ เพราะเขาคิดว่าศักดิ์ศรีของบิ๊กไบค์ค้ำคออยู่นะครับ หลังจากนั้นเขาก็เดินมาหาชายเจ้าของรถนะ ดูแล้วก็คล้ายๆกับประเทศไทยบ้านเรานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเลียนแบบใครนะ แต่เขมรคงจะบอกว่าไทยไปเคลมของเขามา เมื่อชายเจ้าของรถลงมา เจ้าของบิ๊กไบค์ก็สวมวิญญาณพี่เต้พระรามเจ็ดนะครับ คือเปิดก่อนนั่นเอง และหลังจากนั้นโอ้นั่นเขาโดนเข่าเขาที่หน้าท้องอย่างจังเขาเริ่มผิดสังเกต เพราะเคยก่อกวนคันไหนก็ไม่มีใครกล้าตอบโต้เขาจึงถามว่า คุณเป็นใครเก่งจังเลย และเมื่อชายคนนั้นถอดหมวกออก โอ้พระเจ้า เขาจำได้นั่นคือยอดมวยกัมพูชา ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ วังน้อย นั่นคือสิ่งที่เขาแก้แค้นได้ ก็คือใช้เสียงของรถบิ๊กไบค์ข่มขู่นั่นเอง และเขาก็หายเข้าไปในกลีบเมฆแล้วก็มาดูสิครับท่าน เมื่อวังน้อยนักชกกัมพูเชีย มีโอกาสเดินทางมาชกที่ประเทศไทย ในรายการไทยไฟท์กับอิคคิวซังกอรุ่งธนเกียรติ นักชกจากอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์โดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2556 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาไปที่นี่ก็มาเบิ่งมวยอีกเนาะครับเนาะโอ้โห พี่น้องเอ้ย สีธรรมดาหรือเนาะ เอาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม <laughs> ขออภัยทุกคลิปนะครับ ที่ท่านบอกว่าห้ามเอามวยขแมมาโพสต์ลงช่องนะ ท่านบอกว่าจะเลิกติดตามเลิกดู พอมาโพสต์อีกท่านก็เข้ามาคอมเมนต์แบบเดิม แล้วก็แถมมีข้อความว่า อย่ามาดูช่องนี้ เพราะมันกำลังโปรโมทให้ขแม ให้เขมร <laughs> เอา ก็ต้องขอร้องท่านนะครับเนาะว่า ท่านผู้ชมบางท่านเขาก็ชมนะ ท่านจะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะก็คือท่านไม่ต้องการดูและก็ไม่ให้ลง ท่านบอกจะไม่เข้ามาไม่เข้ามาดู แต่เข้ามาคอมเมนต์ โอ้พวกนะเห็นบ่ว่างน้อยนะ เอา ถ้าท่านไม่ดูก็คือไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์อีกนะครับนะคือคอมเมนต์ชักชวนให้คนอื่นไม่ให้ดูช่องนี้นะ แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับท่านที่ท่านจะให้เปลี่ยนแปลงแบบนั้นแบบนี้ จะต้องขอคอมเมนต์เกิน 50% นะเป็นประชาธิปไตยนะก็คือจะไม่ตามใจคนหนึ่งคนเดียวนะครับ
ต่อสู้ที่จะขึ้นมา
ก็ทางที่ดีก็แนะนำให้ท่านมาทำคลิปสิครับ
คู่สุดท้ายนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องลงคลิปเขมรนะ
มวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ 2013 นัดชิง
ก็จะได้ถูกใจตัวเองวันเถอะ เอานั่นนะเห็นไหมตัวอีคิวซัง
คู่นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับเป็นการพบกันระหว่าง
อีคิวซังกอรุ่งธนเกียรติ
ของนักชกจากกัมพูชาครับ
นักชกจากอำเภอศรีขอรภูมิ
กัมพูชา
จังหวัด
ครับผม
สุรินทร์นะครับ สำหรับน้ำหนักในการชกกันครั้งนี้นะครับ
ชื่อของวังน้อยครับ
67 กิโลกรัมนะ
แต่ถ้าเกิด
และในขณะนี้นักชกทั้งคู่กำลังไหว้ครู
ดูประวัติของนักชกจากกัมพูชาครับอายุ 25 ปีครับ
เอาการไหว้ครูของกัมพูชา ก็ต้องบอกว่า
ชื่อวังน้อย
ก็เป็นแบบมวยไทยนะครับเพราะว่าเขาเป็นมวยไทยนะ
168 เซนติเมตร 67 กิโลกรัมครับ
กัมพูชาเนี่ยเป็นมวยไทยนะครับนะ
การชกมวยไทยมาเกิน 100 ครั้งครับ
ไอ้คำว่ากุลขแมกุลอะไรก็แล้วแต่เขาจะตั้งนะ
ส่วนนักชกกัมพูชาครับโหดขั้นเทพครับ
หรือไม่เขาจะเอาไปเอาฟุตบอลมา
รุ่งธนกิจนะครับ นี่ก็เป็นลูกหลานชาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เพราะมันมีลูกกลมๆอยู่กำแพงนะอย่าลืม เอาฟุตบอลมาแล้วก็มาตั้งชื่อใหม่เป็น
ซึ่ง เองครับ ก็ชกมาแล้ว
กระดอทมอย่างเงี้ย
144 ไฟต์ชนะ
แล้วเขาก็เรียกกระดอทมกระดอทมก็เรื่องของเขานะแต่มันก็คือฟุตบอล
ครับนี่แหละ
อันนี้มวยไทยก็คือมวยไทย และที่เขาแข่งในเขมรก็คือมวยไทยเอานำยกแรกเริ่มขึ้นนั่นตัว
ของ วังน้อย
ธรรมดาเอาพวดโอ้โห
ก็คือเสี่ยบีตรังนะครับคุณ
เหวี่ยงทั้งตัวพี่น้องเอ้ย
ทุบนะครับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จการเงินการธนาคารแล้วก็ไอที
ไว้ตายคักคักอีคิวซังกันถือ เอาเมื่อก่อนนี่ก็ใช้ได้นะอีคิวซังนะ
ชา ให้นะครับส่วน
ตั้งแต่มาคบไอ้โป้เนี่ย
อิคิวซังรุ่งธนกิจนะครับได้รับการสนับสนุนจาก
คบเสียโป้นะครับ
กิติพัฒน์รุ่ง
พี่ซบแลขึ้นแลขึ้นนั่นแหละ
อำเภอวังหนองกรวดจังหวัดสุรินทร์
โอ้ยจะว่าป้ากันไปเห็นยัง
มงคลให้ด้วย
เอานั่นนะเห็นไหมตัวศอกกับอีคิวซังทีบไส้เข้าไปตัวเอาลองเบิ้งเตะขาตะวาบ่ถือ เอาก็ยังสุขุมนะครับจ้วงหมัดขวาแทงเข่าซ้ายนะครับนะวังน้อยเนี่ยเป็นมวยเข่านะ โอ้โห ตีเข่าแต่ละดอกเนี่ย เอาเมื่อก่อนก็เคยตีเข่าไอ้ประวิตรศักดิ์เมืองแกรงครับอาจารย์ประวิตรนี่ก็โดนเข่าร่วงไปแล้วนะ แต่ก็พลิกกลับมาชนะวันเถาะเอาอีคิวสร้างวัดจังไรเอาวื้อมัดซ้ายเตะขวาเขาบักแอวว้ายมันสิดังป้องล่างอยู่ติ เอากรรมการกับบุ้ยยังเป็นตะเบิ้งดอกเอาอีคิวสร้างถีบซ้ายเขาหน้าท้องเอาโดดฟันศอกขวาโอ้โหเอาไม่โดดฟันศอกคือโดดต้อยมัดบุ โอ้ยมันอียังไหลอยู่หน้าผากกัน ตั้งแต่คบเสียโป้อะไรเฮ็ดไปทั่วไปทีบซะเด้อเอาตอนนี้ก็จดจดจ้องจ้องหาจังหวะตีกันนะเอาเห็นบ้านตัวมัดไส้ถึกใส่เราหัน
ไม่ว่าจะเป็น พม่านะครับ
วันถึกโนแก้มยุติ
กันเยอะทีเดียว
พ่วนเราจระเข้ฟาดหางโอ้โห เอานั่นนะเห็นไหมเข้าร้อยแล้วพ่วนนะเตะขวาตาม
สองชั้นนะครับ
เอานั่นนั่น
โอ้โห
เอาแสดงว่าตอนนี้บ่ท่านได้คบโป้ดินี่ เอาแท่งเข้าขึ้นบ่
นี่เรียก
เอานั่นปักศอกเข้าไปแล้วอีคิวสั่งเอาทึ่งศอกกลับศอกยัง ลองเบิ้ง ใจให้แล้วมาเอาว่างน้อยพวกแท่งเข้าแล้วเอาแน่เห็นไหมนี่หักง่วงไอยาล่าบ่ถือ โชว์แม่ไม้มวยไทยเห็นแล้ว โอ้ยว่าถ้าได้คบบักเสียโป้ดอกสันวางสัน เพราะว่าสันคบเสียโปมานี่บ่มีฮอดจระเข้ฟาดหางเนี่ย <laughs> เสียโปสูบหมด เอาหลายคนก็เสียไปหาว่าให้เขาอีกละ
แฟนเลยนะครับทางด้านของ
ก็ว่าเลยเนาะเห็นบ่ผลโดดแท่งเขาโดดฟันศอกเอารับมาสูนกว้างขวนนั่นนะไว้ลองเบิ้ง เนี่ย มาหมดทุกแนวละนั่นนะโอ้ย เอาเป็นนักชกที่ถูกใจคนดูนะอาจแยกออกมาเซ่พนักกรรมการ โอ้กรรมการมันนาคือคนจะกินขัวกี่ปมเถอะ
แม่ไม้มวยไทยวันนี้
เอาว่าจังไหนว่างน้อยขยับหาจ้วงในมัดขัวนะครับเนาะเอาเนี่ยนะเอานั่นนะ มาเจออีคิวซังเนี่ยตั้งหลักไม่ค่อยทันนะครับนี่โดนหมัดโดนสู้แนวเนาะเนี่ยเอาแทงเข้าไปถึกเตะขัวขึ้นมาต่ออีคิวซังฟันศอกเอาเจอแทงเขาขึ้นเอาฟันศอกขึ้นกันแล้วมาเอาแลกศอกกันแล้วพี่น้องบัดนี่มาเบิ้งศอกไทยกับศอกเขมรเป็นจังไดเนี่ย เอาก็ต้องบอกว่าเป็นมวยไทยด้วยกันนะครับเนาะมวยไทยชาวไทยมวยไทยชาวเขมรนะ
คิวซังตี
มันจะเอาไปตั้งชื่อใหม่มันก็ยังเป็นมวยไทย ก็เหมือนเอาฟุตบอลมาตั้งชื่อว่ากระดอทมแหละ <laughs> เอาหมดยกแรกตัวนี้แม่ห้าขวบ เอาหลังจากที่หมดยกแรกเราก็มาแล่ภาพชาติสิครับว่าเป็นจังไดพวกเห็นบ่ตัวเนี่ย เขาเน่าหันแล้ว
มาติดตามกันต่อครับยังอยู่
เอานั่นนะ ว้ายโดดสลับแท่งเขาเข้าดุสวงเนี่ย
เดิมนะครับมิสเตอร์ป๋องสมรักแล้วก็สมจิตดูลีลาของอีคิวซัง
ล่ำมาศูนย์ควงขวน <laughs> ก็ต้องขออภัยนะครับท่านอาจารย์ก็เข้ามาบอกบ่อยนะ ว่าพูดควบกล้ำอะไรให้มันถูกต้องนะ เอากลับมาแล่ยกที่สองนะครับเนาะ ล่องเบิ้งเสร็จแล้วก็อีคิวสั่งเตะเขาบักเอวนะเอาเตะซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เอาว่าจังไรว่างน้อยเอาขยับเข้าหาโดนเตะซ้ายเข้าบักเอว
ระวังบอกว่าระวังหน่อย
บักเอวก็แปลว่าบั้นเอวนั่นละ
เพื่อนบ้านเรา
ว่ายังไงครับคุณสมจิต
เอาเริ่มหนักใจแล้วครับหน้าเริ่มลาแล้ว เอานาล่าก็แปลว่านาถอดสีฟันศอกโอ้ยเอาแลกศอกกันเอาโดนศอกเข้าหัวไว้มันสุดังปอกยุติอาแยกกันออกมาเซ่เอากรรมการแยกออกมาแล้วครับเนาะเอาอีคิวสั่งมาจากไหน ก็กลับมาตั้งรับนะครับเปลี่ยนการสลับยอกยอกแยกเอาสิตีศอกกับเขายุ้มงอนต้อแล้วว่างั้น
ทางด้านของอีคิวซังครับว่าวังน้อยไม่ถอยแล้วนะครับยกนี้ครับ
เอา ตอนนี้เริ่มจะไม่ลุยนะครับเริ่มตั้งรับนะ สำหรับอีคิวซังเอานั่นเห็นว่าตีขวาเอาเตะใส่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือยกที่สองนะครับเนาะเนี่ย ก็ยังไม่ได้บอกสีกางเกงนะครับเนาะหลายท่านก็คงจะไม่รู้จักนะ ยิ่งหน้าตาของอีคิวซังนี่ก็ออกไปทางเขมรมากกว่ามันเถอะ เอาอีคิวซังใส่กางเกงสีดำมันละ แต่ว่าหน้าตาเป็นเขมร 90% เอาส่วนวังน้อยในหน้าตาเป็นเขมรอยู่ 40% เนี่ยเอาให้เห็นว่าถึงเตะขัวเขาหน้าท้องเอาก็โดนไปหลายขนาดนะครับวังน้อยเนี่ยเอาขยับเข้าหาบ้างกันตัว
ภาษา
เอาว่าจังไดรอดจากว่าฟันศอกขวาเอาเจอศอกสวน เอานั่นเห็นบ่วื้อมันใส่ ควรเข่าครั้งดังดังแตะเลยว่างั้น
ครับผม
เอานั่นเอาเตะขานะครับเนาะอีคิวซัง พากไปพากมากกับลงนาลงหลัง
ของอาจารย์ยงศักดิ์ ณ สงขลา
เอาว่าจังไดเตะใส่เขาปักแอวเบาๆเอาว่างน้อยจดจดจองจองรอดจังหวะเอาถึกจับขาแล้วว่าจังไดว่าจังไดเห็นตัว โอ้ย สันถึกนากับนาหายแล้วว่าหัน เอาก็มีกองเชียร์กัมพูชาเข้ามาชมหลายคนนะครับนะ แล้วก็ทำงานอยู่แถวแคมป์ก่อสร้างแคมป์อะไรนั่น
ที่สนามกีฬา
เนี่ยเอานั่นน่ะเจอเขาเน่าว่าเอาเตะใส่เขาบักแอล นั่นบักกันหูเติ้งๆนั่นยืนนั่งอยู่ข้างล่างกัน บักอันนี้แหละคอมเมนต์เขามา ดู
คอนเสิร์ตเยอะฮะ
เอา ลองเบิ่งที
บนเวทีครับ
เอาน่ะตีมัดหัวแท่งเข้าใส่เอาแต่เข่านี่ก็ยังไม่ได้ผลนะครับเนาะ อาวุธหลักของวังน้อยเนี่ย
น้อยนี่หัวใจดีมากนะครับ
ว่าอีคิวซังนี่ตอนนั้นไม่ธรรมดาเอาแน่
มวยก็ไม่ธรรมดา
ที่ตีศอกกลับที่เขาหยุมงอนต้ออีกแล้ว
แข้งซ้ายครับอีคิวซังไปปลายเท้า
แต่ก็เป็นนักชก ที่ไม่ตุกติกนะครับวังน้อยเนี่ยไม่เหมือนเรืองโสพรนะ เรื่องโสพรนี่หำยุบมัดสุหมอง ถือเตะการข้อกับงุ่มหำไหมเรื่องโสพรไหมหาว่าเขาเตะการข้อแล้วสะเทียนไปหอดไข่หำเฮ้ยเอาเฝ้าแล้วเอาว่าแต่ไรล่ะอีคิวซังถีบไส้เอาเขาเจ้าของหาตีมัดหัวเอาเตะใส่เฮ้อถือว่าโอ้บ่ถือเนาะเอาอีคิวซังว่าจะได้โดดเข้าเง่าตัวโอ้โห เขาหน้าเอิกดังต่ำเลยพี่น้องเอานั่นน่ะลูกซ่าอ้าว เอาลูกช้าโดนนับแล้วครับเนาะ5 6 7 8มัดตีมันต่อนะกรรมการว่าเอานั่นโซลอแล้วนะ พอได้นับกับโซลอเถอะเด้ เอาก็ใช้ได้อยู่แล้วครับเนาะสมัยที่ยังไม่ครบโป้นะ อังคนว่าว่าดูเถอะบุ
ไทยไฟท์ 2013
เอานี่ภาพซ่านะครับ
ครับ
โอ้โห ก็มีโรคประจำตัวนะครับนะสำหรับวังน้อยนี่
ว่ายิ่งใหญ่
ก็คือลำไส้อักเสบนะ ก็เป็นเรื้อรังนะนี่จะมีจุดอ่อนอยู่ที่หน้าท้อง
ไปคาดเชือกปีนี้เป็นปีแรกปีหน้า
เอาว่าจังไดยกที่สามมันตัวยกสุดท้ายเอาจับตาแรกยกนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละเอานั่นแลกศอกกันแล้วเอานั่นนะโอ้โหเอาถึงมันเขาข้างกันไตเอากรรมการเอาพวน <laughs> อุ้ยสิธรรมดาเลยอีคิวซังอีคิวซังฟันศอกเอาแลกศอกกันแล้วเอาว่าจังไดเอาสู้ตายถวายหัวนะครับเนาะเอาวังน้อยวังน้อยตั้งรักรับทันไม่ทันเอาอีคิวซังแลนเขาตีแล้ววังหันน่ะเอาลองเบิ้งวังน้อยเอาถอยไม่เป็นขบวนนะครับเอาติดเสียกแล้วเอาตาตูบตาโปตกปอก นับวะเฮ้ย5 6 7 8 9 10อ้าวยุติการชกอ้าวยุติการชกเนาะครับเนาะ เว้ยเจอนักนักกันแล้ว เอาดอกแรกแรกนี่ก็โดนเข้าหน้าท้องโอ้โห เว้ยมาสิรอดนะ
เลี้ยงไว้ทำไมครับ
พวกนะ กองเชียร์ชาวไทยกับกริดกราดกริดกราดนั่นแหละนี่ อันซุ่มนาแหลมๆมันพี่ซกโปโลกโปกอย่างนั้นมิตรเขมรนี่ อิคิวซังตีใครพะนะ
วังน้อยเองก็ไม่ใช่ไม่เป็นมวยนะครับคุณสมจิต
ครับถือว่าเขาก็เป็น
เอา
ที่ชกมาเยอะเหมือนกันแต่ด้วยความประสบการณ์และความ
ลองเบิ่งที เอาต้านไม่ไหวนะครับเนาะ
ขยันและออกอาวุธนี่ถือว่าไม่แพ้
เพราะว่าอีคิวซังตอนนั้นนะโอ้โห
เนี่ยครับดูภาพช้าๆครับจังหวะ
อายุแค่24วันเถาะ
ชุดใหญ่ๆของคิวซัง
และที่สำคัญ ยังไม่ครบโป้
สับศอกขวาครับ
เอานี่เห็นว่าภาพซ่านี่โอ้ย
เนี่ยครับ
ตีซอเขาขมับแล้วพวกนะไว้ลองเบิ้ง
น้ำอกลูกปั้นแกก็ดีแล้วนะครับวังน้อยแต่ว่า
เอา ดอกสุดท้ายโดนแทงเข้าหน้าท้องนะครับ
มาเยอะจริงๆ
เนี่ย
นี่ขนมา
เอามาแล่มุมนี้สิครับท่านนี่ฟันศอกเข้าไปเนี่ย
นี่แค่คันเดียวนะวังน้อยบอกว่ามาคนไม่กลัวกลัวมาเยอะ
เอานี่ศอกก็ยังทนได้นะครับนะแต่ที่ทนไม่ได้ก็คือเข่าเนี่ย
ว่าอย่างไง เลยนะฮะลูกนี้ฮะ
เพราะว่าท้องไม่ดีนะครับเนี่ยโดนท้องนะครับ เว้ยแอร์แน่เท่าไหร่เนาะ
บอกแล้วเป็นนักล่า
เสียงไปยืนหาสแต็กยัง กาโตก็ได้ซ้ำเก่าไหมเนาะเห็นว่าตกปอกกันแล้วเอา
ชกสุรินทร์เนี่ยมี
ผลสรุปบนผืนผ้าใบ อิคิวซังกอรุ่งธนเกียรตินักชกจากจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกวังน้อยจากกัมพูเชียไปในยกที่3นะครับเนาะและสำหรับคู่นี้นะครับก็ได้มีการนำไปโพสต์ที่ประเทศกัมพูชา
เอาชนะ
โดยชาวกัมพูชานะครับท่าน
น้อยได้ในยก พักกันก่อนสัก
เราก็มาดูสิครับว่าชาวกัมพูชารู้สึกเยี่ยงไรในการชกระหว่างวังน้อยกับอิคิวซัง จากการที่เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากนะ จะไม่มีคอมเมนต์ต่อว่าแอดมินแม้แต่คอมเมนต์เดียวนะครับนะเช่นคอมเมนต์ที่ว่า มวยเขมรแพ้เอามาลงทำไม อันนั้นแสดงว่ากัมพูชายังไม่พัฒนาเท่ากับคอมเมนต์ของคนไทยนะครับเมื่อก่อนก็ลงคลิปของไอ้เรื่องโสพรชนะไอ้มวยไทยอะไรทหารเรือนะ โอ้โหโดนด่าประมาณ200คอมเมนต์ต้องลบทิ้งก็มาด่าว่าคนโพสต์เนี่ยขายชาติขายแผ่นดินนะ บางก็บอกว่าเป็นเขมรปลอมตัวมาแล้วก็มีเข้ามาถามว่าเป็นเขมรหรือคนไทยประมาณ 20-30 คอมเมนต์นะ แต่สำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชาจะไม่มีการด่าแอดมิน เขาจะพูดเรื่องมวยชกกันเท่านั้นอย่างอีคิวซังเป็นเขมรอย่างนี้ก็มีนะ แล้วก็บอกว่าเอาร่างกายของวังน้อยนี่หมดสภาพนะเพราะว่าเป็นโรคลำไส้นะ แล้วก็บอกว่าถ้าจะชกชนะมวยไทยในรายการไทยไฟท์ต้องฟิตซ้อมให้ดีกว่านี้ ก็คือเขา จะคอมเมนต์เฉพาะเรื่องของมวยนะครับ เรื่องของมวยว่าเราต้องพัฒนาให้เท่าประเทศไทยอะไรแล้วก็จะแปลเป็นไทยจะมีคำว่าเว้ยเว้ยอะไรไม่รู้นะแล้วก็จะมีคอมเมนต์สงสารนักมวยกัมพูชานะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะ หลายอย่างแล้วก็บอกว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรี แต่เขาแข็งแกร่งกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่พิมพ์เป็นภาษากัมพูชา ดังนั้นก็อยากจะสรุปว่าไอ้คอมเมนต์เกรียนๆนะครับนะที่เข้ามาป่วนมาอะไรเนี่ยก็คือพวกกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะ แล้วก็มาปลอมเป็นคนลาวบ้างปลอมเป็นคนไทยบ้างมาด่าคนไทยอย่างเงี้ย ส่วนที่กัมพูชาก็มีคอมเมนต์ดีๆเยอะแยะนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ